พิษโควิด สิบเก้า ทำหนุ่มศรีเชียงใหม่ตกงาน หวนคืนกลับบ้านเปิดร้านกาแฟสด ขายสไตล์บ้านๆ ล้อมรอบด้วยผักสวนครัวปลอดสารพิษ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ร้านกาแฟชื่อว่า Day by Day Coffee ตั้งอยู่ริมถนนทางหลวง สาย สองหนึ่งหนึ่ง ศรีเชียงใหม่ สังคม ของนายนิรันดร์บัวราช หรือหนึ่ง อายุ สามสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง บ้านท่ากฐิน หมู่ สี่ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นร้านกาแฟสูตรโบราณ รูปแบบกระท่อมมุงหญ้าคา ล้อมรอบด้วยผักสวนครัวปลอดสารพิษ ให้ลูกค้าเดินชมสวน หรือถ่ายรูปตามอัธยาศัย นายหนึ่งกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนมีอาชีพหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรับจ้างทั่วไป และรับเหมาทำความสะอาด ทั้งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และพื้นที่จังหวัดขอนแก่น พอเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ตนตกงาน จึงตัดสินใจพาภรรยากลับมาบ้านเกิด ก็กักตัวอยู่ สิบสี่ วัน หวังว่าเมื่อทุกอย่างดีขึ้นแล้ว ก็จะกลับไปทำงานใหม่ แต่ช่วงที่อยู่บ้านคิดอยากหารายได้เลี้ยงครอบครัว จึงคิดว่าหากรอต่อไปอย่างนี้ไม่ทำอะไรสักอย่าง คงไม่มีเงินไว้ใช้จ่ายแน่นอน ประจวบเหมาะที่พ่อมีที่ดินริมถนนประมาณหนึ่งไร่เศษ และปล่อยทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่า ไม่ได้ทำอะไร จึงตัดสินใจลงทุนเปิดเป็นร้านกาแฟสดสูตรโบราณ โดยได้ไอเดียมาจากร้านกาแฟแถวเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ที่ทำเป็นกระท่อมมุงหญ้าคาเล็กๆ ซึ่งตนก็เคยไปเป็นลูกจ้างเช่นกัน ส่วนตัวก็เป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว ก็ได้เรียนรู้วิธีทำกาแฟแบบดั้งเดิมมาจากร้าน โดยจะบดเมล็ดกาแฟแบบดั้งเดิมด้วยมือ สกัดน้ำกาแฟและชาด้วยหม้อต้มโมก้าพอตแบบดั้งเดิม ส่วนเมนูที่ทำขายก็จะมี เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่า โกโก้ นมสด นมเย็น ชาเขียวและชาไทย และเนื่องจากภรรยาตนนั้นเป็นชาวไร่ชาวสวน จึงใช้พื้นที่ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ เพื่อให้ดูเป็นร้านขายกาแฟสดกลางธรรมชาติแนวบ้านๆริมทาง และให้ลูกค้าเดินชมสวน หรือถ่ายรูปตามอัธยาศัย ซึ่งก็มีผลตอบรับที่ดี มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยร้านจะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยจะหยุดทุกวันอาทิตย์ โทรสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด หรือเข้าไปที่ Facebook Page Day by Day Coffee